ไปเลย วันนี้ทอฟฟี่มาไหนนะครับ มาทำอะไรวันนี้ มาที่ไหนนะที่บึง
ที่บึง
ที่บึง ไปเลย
บ๊ายบายพี่เฉา
<laughs>
บ๊ายบาย
ฝั่งนี้โลกฝั่งนี้ใช่
บ๊ายบายเลยพี่เฉา มาแล้ว
ร้อนไหม
สวย
ไปเลย
ขึ้นเนินนี่เหรอ
อืม ขึ้นไปข้างบนเลย มันตกมายังมาแรกมาแม่ จน
นึกว่าแดดบรรยากาศ
อืมจนพอห่อน
ยามแลง
ขึ้นบน
ไปขึ้นได้ไหม
ได้
ไปเลย เอา เอา ร้อน เข้าร่มก่อน เข้าร่มก่อน ไปนั่งนู่นไปนั่งนู่นไป
เฮ้ยเยอะเลย
ครับ
บ๊ายบายน้องเอ๋
นั่งนี่แหละ เอาซ่อมไว้ก่อน เฮ้ย
โอ้เย็นดี
ปลาอยู่ไหนวะ
วันนี้ก็ได้แม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม อืม
มันมีท่อ
เออ เอาไปถือดอกไม้ถือดอกไม้ดูอืม เห็นบ่
เลยด้วย
ครับถือไว้ก่อน
เออ เลย อยู่ไหน
จุดเทียนนั่นเลย อืม อืม นั่งลงนะลูกนั่งลงเด้อ
ไม่
นั่งลงพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนครับ อยู่แม่ ตั้งเทียนก็ได้ตั้งตั้งกระถางธูปนี่
เลิศด้วย
มา ไป พี่นั่งลงเลย นั่งลงก่อน นั่งดีนั่งนั่งคุกเข่าอย่างนี้ลูก เออนั่งนี้ถือดอกไม้ไว้ นั่นแหละเดี๋ยวพ่อจุด
ไป
พ่อจุดเทียนก่อน อืม ตั้งนี้ก็ได้ อืม
ติดมาเลย ลมพัดลงเม
อืม
ไปเลยไปกินไปเฮียนเฟิร์นเด้
อืม อืม ครับ อันนี้ทอฟฟี่
เลย
เอาดอกไม้วางนี่ลูก ยกมือใส่หัวก่อนลูกสาธุอืม อืมมาเอาธูปไปปักไว้นี่ อืม ไปปักไว้ ปักลงอืม อืม เดี๋ยวบอก ติดปุ่นอะไรเทิงเบา ให้ทอฟฟี่ติดคอ
เฮ้ย
ครับ อืมอ่ะจับมือพ่อ ขึ้นมา เดินเข้าไป จับมือพ่อเร็วจับอีกฝั่งนึงฝั่งฝั่งฝั่งนี้ เดี๋ยวเอาไปติดนู่นจะแปะแปะใส่นู่น อืม แปะอืมใส่เลยโอเค ไปโอเคครับออกมาที่นี้ ไป อืม
เสร็จแล้ว
ได้แล้ว
ทิ้งขยะ
อืมไป ลงฝั่งนี้
มาครับ ไอ้พวกพี่นาง
โอ้ ไปละอยู่ดีสบายเรียนหนังสือ ใจคุณใจคน
เอาที่ฝั่งนี้ลูก เดินไปข้างหน้า
พี่ นกคือหลายแท้ หลายๆสิจับเล่าได้บ่นี่
ไม่เหมือนกันนะ
จับเล่าได้บ่
ไปแล้ว
จับนกได้ไหม อยู่ดีๆพี่
ไป ใส่หูนั่นแหละครับ นี่ยังเนี่ยครับขนมปังเดียวบ่
นี่ขนมปังยัง
ไม่รู้ อืม
เอาพี่เอา พอละ
อันละอันละสามอันใช่ป่ะครับ
ถุงละสิบบาท อ่า ป้าดป่าเนี่ยพี่อย่าเป่าไป
เอาอีกไปอีกตัวหนึ่งก็ได้ครับบนของทอน
นั่งดีๆ
เอาฝั่งนี้เอานี่นี่มันจะมาตกนี่
พูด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  ไป
โอ้
อยู่น้ำเด็ก
ปลาเนี่ยโอ้ปลาอีหยังนั่นน่ะ
ป่าอุ้ยอย่าไปปีนเขาให้ยืนอยู่นี่ อ่าอ่านั่งลงนั่งลงพี่นั่งลง พี่พี่พี่ เอาเอานั่งลงปอนปอนปอน เอาโยนลง
ฉีกน้อยๆนะลูก
เอาเอาลงไปโอ้ยหลายเนาะ
นี่นะ
โอ้ยหน่อยเกิน ใหญ่ๆจักหน่อยแล้วโอ้ยปีมางามแท้ นั่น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  โอ้โห โอ้ ยืนดีๆครับ จะดึกไปไกลไหล
จะกินกว่า
โอ้ยเอานี่ละใกล้ๆนี่ สวยดีโอ้งามงามงาม ป่า ออกงานเลย
อืม อืม
ได้
ไม่เก่งกัน
ได้บุญเยอะ อันนี้จะสูบกุหลาบ ลังไหลมาที่นา ที่ป่า
ปลาอีหยังเนาะ
ปลาตะเพียน
ตัวใหญ่จังเนี่ย
อุ้ยหลายปีเลยเด้ง เกิดมากเห็นเลย
มันเก่งกระกระดิกเลย
ให้นกนำให้ลูกให้นกนำให้นกนำ นกก็กินคือกัน เห็นบ่พู้นน่ะ
อืม อืมนก นกกับคุณคนพ่อนก อ๋อ เราเอ้า อีกเกี่ยวเด็ดสี่
อ่ะ
หุ่นปลาแม่สี่จะมางามเลย อุ้ยอ่ะ ดึกไปใส่กับมีแต่ปลาล่ะพี่เป็นไปปุ่นกับปลา เป็นตะหลายเนาะเป็นตะหลายหลานลาน เฮ้ยสิดึกไปหยังไก่
มันก็ยิงก็ก็ก็ตา
เดี๋ยวอยู่นี่มันก็กินคือเก่านี่
เอาฉีกฉีกแบ่งครึ่งลูกแบ่งแบ่งนำเออมันจะมันจะได้กินทั่วถึงกัน
มันไม่เยอะเหรอ
อ่ะ แบ่งแบ่งต้องฉีกเล็กๆให้มันกินได้ทั่วถึงกัน อืมจะได้กินทุกตัว
ตัวใหญ่วะ ตัวใหญ่วะพี่ อืม
อ่ะ
ไปแล้ว พอ
<laughs>
พอแล้ว เดี๋ยวนกจิก ขา
ไปข้างในอยู่บ่
บอพอละ ไปใส่ต่อ
อ่ะ
จะไปใช้ต่อ
กลับบ้าน
เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยแล้ว
เป็นไงวะ อ่ะ ทำไปดีแล้ว
จับดีๆนะ
ช้างตัวใหญ่
เรื่องอันเนี้ยมันก็หนึ่งสองสาม
อ้าว
ตัวยังไง <laughs> ยิ้มยิ้มด้วย เอาใหม่ยิ้มหนึ่ง เอาเอามือต่ำลงหน่อยนี้เออต่ำหน่อยเอาลงเอาลงไงเออ <laughs> หนึ่งสอง เออ
อะไรวะ
อะไร
หมดสนุก
ต้นตลก มีแผลบ่เนี่ย กวางบ่
อืม เอาขี้ทุกตัวโหลด
มักเลยวะ มักเลยอ่ะ
เอ๊ะ
แม่แม่มาถือกระเป๋าให้
เออ
กินนะอืม
อ้าว นี่
เออขี้ทุกตัว มันมีลมเนาะ
กลับมาในนี่คือบ่มีโรคหุ่นบ้านเด้
อืม
ไปขี่ตัวหุ่นมีเขาเงาๆ
ตัวเอียงก็เขียวอ่ะพี่ ฮะ
เราได้เสา
ฮิปโป ใช้ไดโนเสาร์
คุณ
มันคือตัวอะไร ฮะ
โอ้เย็นดี
ไม่ได้เก็บเล่นครับ
อยากขี่ข้วยบ่ คือแดดแท้ข้วยแดด
เอาไหม
เอาหุ่น
เอาเสือดีกว่า
เอ้ย อย่าแลนยางเอาไม่เคยเห็นสิเลย
เนี่ยเสือของปลอมมัน
อืมอืม หืม
แขนของปลอมมัน
ของแท้ได้เนี่ยนะ
ใช่ ของปลอมมัน <laughs> ไปนั่งไปนั่ง อ่านั่งลูกนั่ง เออนั่งครับอ้าว
นั่นนะ
อ้าวก็เลยถ่ายรูปให้ ต้นไม้ก็โดนแบบ
เนี่ยมีเขี้ยวด้วย ไม่รู้ทำไมตัวนี้มันใหญ่บ้า กินไม่ได้
มันเย็นดี นั่งอยู่นี่ล่ะพี่
อืม
เย็นแล้วนี่
ไปเล่นเหรอ
ไปเลย
ไป
ไปเล่นไหน
มา นู่นไงขึ้นเล่นขึ้นเล่นข้างบนอ่ะ อืม ขึ้นฝั่งนู้นนะ ไปขึ้นฝั่งนู้นขึ้นขึ้นบันไดฝั่งนู้น ได้ไหมเอออันนี้ไป
มาบ้านนี้ก็ได้เลยมาบ้านนี้มา
ไปเลย ไปนู่นไปนู่นไปนู่น เดินได้ไหม จับเอา เดินยังไงเออ ได้ไหม ไปเลย ไปนู่นไปนู่น ข้ามมานู่น ลงมาแน่ถลายลงมาเลย
ไม่ได้ไม่หัว
ได้เร็วเร็ว
รับมา
เออเดี๋ยวพ่อรับ นี่นี่ลงฝั่งนี้ ถลายลงมาเลย
อะไรได้ด้วย
เนี่ยลงฝั่งนี้มา มุดลงมาเลยมุดลงมาเลยเอาขามาก่อน เออนั่นแหละ ห่อนปะ ไม่ห่อนปะ
อะไรวะ
อืม ไปไหน ขึ้นได้ไหมขึ้นฝั่งนู้นนะ ไปไปขึ้นไป ขึ้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นน่ะบันไดฝั่งนู้นขึ้นฝั่งนู้นลูก <laughs> สูง
ออกมาดิ
สูงไหม
ออกไม่ได้
ออกไม่ได้ ออกได้ลงมา
ทำไมมันออกไม่ได้มีมี มีปุ่มอยู่อะ
หืม
ก็ มีติดกับที่ได้ด้วยอันนั้นอยู่
นี่ไง ไปขึ้นข้างล่างไงลูก ลงฝั่งนี้สไลเดอร์เนี่ยไง อืม
ไม่ได้เลยไหนวะ
ครับ ไปไป ขึ้นไป
โอ้โห
ขึ้นได้ไหม
มันขึ้นได้
ไปเลย ปีนขึ้นไปจับไปดี ฝั่งไหนอ่ามาเนี่ย เร็ว มุดมา ลงฝั่งไหนฝั่งนี้
เร็วมาก
อืม ครับ มาเลยมาเลยเดี๋ยวพ่อรอที่เนี่ย ไป ไปฝั่งไหน
ไปฝั่งนี้
ไม่ลงสไลเดอร์ ลงสไลเดอร์ฝั่งนู้นน่ะ จับราวนี่
ไม่ แต่พี่
จับนี่ไงจับบันไดเนี่ย อืม นั่นแหละ อืม
ไปเล่นไหนกันเนี่ย
อืม
เฮ้ยเป็นเป็นเรื่องนี้กัน
ไป
เป็นเรื่องเวลาตอนนี้นะ
ครับ ไป
กาโลด
เออ หมดแล้วหมดแล้ว เล่นทุกตัวแล้ว
เหนื่อยยัง ร้อนบ่ ร้อนมาเสร็จ เฮียเนี่ยมาเสร็จเฮียเนี่ย
ไปไปไป อืมไปเลย ไป
ไปเลยกาโลดบ่
ไป <laughs>
มา
รอไม่ได้พ่อรอไม่ได้
ก็หัวแบบเนี้ย ก็เอามา
ไปไหน
อยู่นี่
ไม่รอดไม่รอดรอดไปเลยคนเดียว
ลุกได้
เออจับข้างๆอะลูกเออ
One two three หนึ่งสองสามสี่ไปไป ไปหนึ่งสองสามสี่
มาเร็วมาเร็ว ตรงนี้
ไปกินข้าวไหม
ใช่เอาขาเข้าก่อนลูก เออเอาขาเข้าก่อน เอาขาฝั่งนี้เข้าด้วยเออไปนะสไลด์ไปเลย
เขาเรียกเป็นไหม
เดี๋ยวพ่อไปรอข้างล่าง ไปเลย <laughs>
เข้ามา
ลงไปไม่ได้ว่าลงไปไม่ได้
ลงได้
มาเร็ว เอาขึ้น ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่ฝั่งนี้ ไปไหมเดี๋ยวพ่อไปรอข้างล่างนะ ทอฟฟี่ถลายลงมานะ เอายัง
ทำแล้ว
ว้าว
เพื่อนวิน
ไปไหนอีก ไหนขึ้นนี้ก็ได้เนี่ย
ทางนู้น
ไปนู่นออกไป ไปไป ขึ้นนี้ก็ได้เออขึ้นนี้แหละ ไปเลย ไป ไปเลย
เอาเรามาที่ไหนทำไมออกไม่ได้
<laughs>
เปิดดิ
ลงไม่ได้ สุดแล้ว
ทีแล้วกลับไปเมื่อคืน
กลับไป กลับไปเลย
เลิก คิดว่าไปเล่นนี่เถอะ
ไปฝั่งนู้นก็ไปไป ขึ้นมา ได้ไหมค่อยๆเดิน
เฮ้ย
ครับ เอา
ไปรับ
เอายังลงมาเลย โอ้พอแล้วพ่อเหนื่อยแล้ว
ไม่เลือกจากไหนอ่ะ
ไปนู่นไป
ไม่ได้ตรงนี้ก็ได้
แม่ไปพูดก็ได้แม่พูด ไปไปนู่นไปนู่นไปหาน้ำกินก่อนดีกว่า
ไปเลยที่ไหนคือน้ำ
นู่นไงร้านขายของนู่น
เฮ้ยเหนื่อยจังเลย
เหนื่อยไหม
ไม่
จะมาอีกไหม
เพื่อที่หนูป้าฮัลโหลเอ้าทำไมมีนกอยู่มันไม่ได้
ทำไม เขาล่มเขาล่มเขาล่มไปเร็วร้อน
ไม่ทำยามตาม
อืม
เราไม่ทำกันก่อน